แบท
เฮ้ยได้ปลาเหรอเลยวะ
ว่าได้แน่นอนว่าได้ได้ได้แท้ละ
ได้
สวัสดีครับผมยอร์ชนะครับอยู่ในช่องผมยอร์ชนะครับ วันนี้นะครับหาแนวกินครับ Ep แปด ครับผม เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์นะครับ นั่นคือ มีดครับ มีด อันดับที่สองผมจะไปเหลาไม้ไผ่ตรงนั้น และผมจะไป ตกปลานี่ นั่นแหละครับ หนองน้ำข้างหลังของเรานี้เพราะว่า หน้าเขาจะเลี้ยงปลาอยู่นะครับเป็นพวกปลานิลปลากระป๋องปลานังกูพาม ไม่หาหรอครับ ไม่หาก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับตรงนี้เลย subscribe นะครับ
คลาสสิกครับผมคลาสสิก
ว้าวไม้ไผ่คลาสสิกเหรอ
คลาสสิกครับผม
โอเคครับ
มันต้องงอไปงอมาครับ ต่อไปผมหาเชือกก่อนหาเชือกก่อน
โอเคครับได้ครับ
ผมหาเชือกก่อน
อันนั้นเชือกผูกคอด้วย
ใช่อยู่ครับมันมีคนมาผูกครับเมื่อกี้
ใช่อยู่ครับ และตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ของเรานะครับที่เราจะดังไฟปิ้งปลาย่างเกลือกันนะครับผม อันนี้คือสถานที่ของเรา ครับ รอบๆนี้ก็จะเป็นเถียงนา เฮ้ยไม่ใช่ เป็นข้าว ก็จะเป็นข้าวครับผม สวยงามนะครับตรงนี้ มามาแบบชิวๆเลยครับ นี่ แบท
เฮ้ยได้ปลาเหรอเลยวะ
ว่าได้แน่นอนว่าได้ได้ได้แท้ละ
ได้มันบ่
เออดึงขนาดได้ไหมฮะ ดึงขนาด
ฮะ
ดึง
ดึง
ดึง ดึงอย่างวะ
<laughs> เล่นโตเป็นแล้วมั้ง
ผมว่า ถ้าจะเดาไม่ผิดน่าจะเป็น ปลานิลนะครับตัวนี้ เท่าที่จากการกระชากการกินนี้น่าจะเป็นปลานิลครับ อ่าน่าจะเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้สองโลอ่ะ สองโลไหม
สองโล สองโล
อืมกี่บาท
สองโล
ห้าสิบห้าสิบสองบาท
หกสิบห้าหกสิบห้า
หกสิบห้าบาท น่าจะเป็นปลานิลนะครับผมว่า
เดี๋ยวทำการดึงขึ้นมาทำกินเลยเนาะเพราะว่าเนาะ
ใช่ เดี๋ยวชมกันนะครับอ้าวนี่ครับคือผลงานของผม
ดึงเลยดึงเลย
เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับผมสามารถตกปลานิลได้ครับผมตรงนี้ ผมเก่งนะครับ คนจริงๆนะ ผมว่าผมเก่งได้คำเดียวเลย ปลาตัวนี้ผมถ้าประมาณ ดูมือครับประมาณมือได้ครับนี่ดูหน้า นี่ครับ เอออย่าขากเลยข้าวครับ ที่ผมทุ่มแรงทุ่มเทครับผมกับปลาตัวนี้มากนะครับ บอกเลยว่าเราจะพาทุกคนไปย่างหอมๆใส่เกลือ ใส่เกลือแบบพอให้มันมีรสชาตินะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเอาอ่าแฮมบูบอยหรือเปล่าน้ำเขียวหรือเปล่าเอ๊ะไม่ใช่นั่นคือบีครับผม ครัว ไม่ต้องครัวก็ได้นะ ไม่คุยกับครัวทำไมเนี่ย <laughs> บีแตกเขียวแล้วครับผมโอ้โหเอาน้ำมาล้างไหม
กูไม่ต้อง ชื่อขวดทำไม
นะ ไป ล้างกัน นี่เราก็จะดังไฟกำลังจะปิ้งปลานะครับนี่ปลาเราเขียวอำลำอยู่นี่นะครับ โอ้โห ฝนมันก็พื้นก็แฉะๆหน่อยนะครับวันนี้ ก็ได้เอาสังกะสีมาลองครับจะได้ติดง่ายๆหน่อยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะเพราะว่ามันไม่มีไม้แห้งครับมันมีแต่เป็นแบบเปียกๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับว่า เราจะได้กินไหมครับปลาวันนี้ได้ไปดูครับผม
เอาล่ะครับท่านผู้ชมวันนี้เชฟ
ปลาของเราก็เสร็จแล้วครับอันนี้ก็เกลือ เดี๋ยวผมจะไม่ดูนะครับผมใช้เกลือแล้วผมจะผมจะปิดไว้นะนะคุณไม่เห็นนะครับคุณไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าผมจะใช้เกลือยี่ห้ออะไรนะครับครับสปอนเซอร์ก็ น่าได้ เดี๋ยวผมจะโรยเกลือนะครับ เพื่อโรยเกลือนี่ จะให้เราแบบอ่ามีความกลมกล่อมของปลามากขึ้น ปกติเราอยู่นี่อยู่เถียงเนาะเราไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เราก็จะเป็นเกลือเกลือธรรมดา ไอโอดีนเนาะ เกลือธรรมดา เกลือธรรมดานะครับผมเกลือไอโอดีนถ้าเราไม่พอเราก็ใส่เพิ่มได้เพราะว่าเกลือนี่มันจะมันจะไม่ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะ มันจะอยู่ที่ เกล็ดของปลามันจะได้รสชาติแบบหอม ถ้าเกลือนี้ยิ่งเป็นเกลือไอโอดีนนี้ก็จะ ยิ่งอร่อยนะผมว่า ตามที่ผมทราบนะครับ เกลือตัวนี้ก็ ตอนที่ผมปวดฟันผมก็ใช้เกลือนี่แหละครับเอาผสมน้ำแล้วก็อมนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผม
หายเลย
ไม่ <laughs> เป็นอะไรนะเป็นโรคไตโรคไต
<laughs> ที่เป็นหนักกว่าเดิม
เผาพริกเผาเกลือครับผมเราจะลูบปลา นี่นะครับเราก็จะลวกว้าว ถ้าจะให้ดีผมว่ามันต้องเป็นเกลือแบบเกลือบ้านๆเราอะนะ เกลือแบบเกลือเม็ดใหญ่ๆนะผมว่าตัวนั้นน่าจะอร่อยกว่าเพราะว่าตัวนั้นน่าจะมีความอูมามิมากกว่านะผมว่าใช่ น่าจะหอมหอมเพราะว่าอืมบีแตกที่บุคมว่าบางบีไหม โหปลาบีแตกไหม ปกติถ้าย่างเราไม่ต้องแบบ หั่นไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรนะครัวเนาะ ปกติถ้าถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะเผาเลยแล้วก็เอาเปลือกออกถ้าต้มเราจะลอกเกล็ดออกก่อน
เอาเปลือก
ใช่ครับแล้วก็ปลาตามได้ครับผม ได้ครับผม ฮะ เอาละ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นไม้งามครับสองอันเนี่ยไม่ได้เลยนะแม่เนาะเราจะทำยังไงดีเราจะย่างยังไง จะย่างอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว เนี่ยเผาอย่างนี้เหรอ เนี่ยครับ
เอสี่ตัวสี่ตัวสี่ที่ไอ สมนองกองแข่ง
ร้อนมากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ยุงแถวนี้น่ะเป็นกันเองมากเลยนะผมว่าแบบผมเข้ามาก็เออหอมทีละสิบตัวยี่สิบตัวอย่างเงี้ยครับผมก็ ปลื้มปิ่มนะครับผมเป็นกันเองจริงครับอันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเผาแบบให้แบบหอมๆเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าปลาเราจะเหลืองจะอร่อยจะสุกแค่ไหนนะครับเจอกันครับผม ครับก็ได้ถึงเวลาของเรานะครับที่ช่วงท้ายคลิปของเรา จากปลาเผานะครับผมเนี่ยครับ ปลาเผา อาม นี่แหละคือปลาเผา มัน อย่างที่ว่าแหละครับมันไม่ค่อยสำเร็จทุกคลิปแหละครับที่ว่าคลิปไหนมันจะไม่มีอุปสรรค มันมีทุกคลิปแหละครับอุปสรรคแต่มันขึ้นอยู่กับว่าอุปสรรคนี้จะยากหรือว่าจะง่ายเท่าไหร่นะครับผม นี่ปลาที่ผมอันนี้ที่แรกนะย่างนะครับปิ้งย่าง กลัวไฟมันไม่พอหรือแล้วก็ ปัญหาก็ไม้ตัวนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันหลุดครับมันหลุดก็เลยแบบเผาเลยครับเอาลงไฟเผาไฟสุม เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับผมว่าเนื้อปลาสดจากหนองน้ำ ที่ผมตึกมาได้มันจะอร่อยสักแค่ไหน อืม เนื้อหวานมากครับ นุ่มอย่างว่าแหละครับ ก้าง <laughs> อย่างว่าแหละครับ เนื้อปลานี่มันนุ่ม ปลานิลนะครับผม น่าจะหน้าบ่อนี้ผมว่าน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดียวนั่นแหละครับ ก็ตัวนี้แหละครับ ก็ไม่แพงครับถ้าใครอยากกินก็ <laughs> ซื้อได้ครับตลาด ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ผมยอดนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ของเรานี้ก็จะมี หน่อไม้ครับก็จะมีหน่อไม้ ได้หน่อไม้มาจากป่าครับผม จากที่ตรงนี้นี่ที่เราดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ บรรยากาศที่ชอบครับผม อี พี อี พี หน้านะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหาอะไรมาทำกินอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปอ่ายอดพาเที่ยวด้วยนะครับผม ก็ walk walk in ครับ walk in อี พี สาม อี พี สี่ ก็จะไป walk in อี พี ไหนก็ติดตามได้นะครับผม อี พี นี้หาแนวกินครับปลานิลปลานิลย่างไม่สำเร็จครับ บีแตกด้วยครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ